ขาย มื้อนี้ตาบูนเพิ่นสิมาเสนอขายทุเรียนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้ออ่ะ ยาว
ทุเรียนอันนี้ได้ เกิดมามันได้13มื้อได้นี่ ตั้งแต่มันออกดอกมาได้13มื้อแล้ว แล้วก็ ที่ขายกิโลละ อันนี้ก้านยาวได้นี่ก้านยาว
ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของ
จำหน่ายได้
ภาคกลาง
ของ
ภาคกลาง
ปริมณฑล แถบปริมณฑลขายได้ แต่ถ้ามันใหญ่เต็มที่สิประมาณสัก8โล
8 โลแม่นบ่ลูกหนึ่ง8โล
ลูกหนึ่ง8กิโล
บ่ต้องห่วงดอกว่าน้ำสิปักเวลา
อันนี้มันยังน้อย นี่ได้13วัน13วัน อย่างย่อยเลย
ยังช่วยใช้มือข่อย
<laughs> หาแดกไง มันก็มีอย่างอยู่ตีมันทุเรียน
มีตัวเนาะ ทุเรียนใหม่มันบ่ได้
ถ้าพี่น้องต้องการ ก็โทรสั่งได้ มีแต่ว่าก็บ่หลายเด้จะมีจำนวนจำกัดได้แค่ บ่กี่คนเอง
เดี๋ยวอัน ถ้ามันพอตัดเพิ่นสิมาไลฟ์สดขายดอก
สิไล่ อันนี้ อุตส่าห์เอาออกมาไล่แค่นี้13มื้อยังบ่ถึง
ยังอยู่
2อาทิตย์ เต็มถ้ามื้ออื่น2อาทิตย์
คักกว่านี้
ลูกซ้ำนี่แหละ
เออ
2อาทิตย์ แต่ว่าถ้าได้เป็นเดือน2เดือนนี่
ใหญ่บักใหญ่เลยล่ะ
หน่วยเบลอ พี่น้อง
บ่อยากสิเว้าดอกไร้ปลอดสารพิษ
บ่มีการฉีด ยงฉีดยาเอาตามธรรมชาติเลย
ใส่แต่ ปุ๋ยจุลินทรีย์
รดน้ำ
พรวนดิน
พรวนดินกับพ่อแล้ว
ใส่เดือนใส่เดือน
ใส่เดือนก็บ่ค่อยมี บ่มีดอก
เอาใส่เดือนก็เอาไว้พรวนดิน
บ่มีอยู่หันบ่มีใส่เดือนเลย
เพราะว่าจะเอาไปใส่เบ็ดบ่
เอาไปตกปลาหมดแล้ว พี่น้องก็ได้ก็สนใจก็ทักมาเด้อ
ฮะ
แต่ว่าก็บ่หลายเด้
ติดต่อมาทางเฟซนี่ล่ะเดี๋ยวสิมีอัน
แต่ก็บ่หลายลูก แต่ว่ากัน คนไหนที่สั่งจองได้ไว้ก็ โอเค
ไผไวก็ได้กินนั่นล่ะ
ได้กิน แต่ว่าปีหน้านี่แน่นอน
เต็มสวนอาญะ
เต็มสวน อันนี้มันแรก เป็นครั้งแรก ก็เลยบ่ดกเท่าไหร่ บ่ดกเท่าที่ควร
สิเบิดเวลาแล้ว เบิดเวลาแล้ว ซื้อเด้อสนใจก็สั่งจองไว้ได้เด้อ
มีจำหน่าย